จังหวัดลพบุรี นุ่งโจง แต่งไทย สร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทย ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของคนลพบุรี ในโครงการผู้ว่าพาแต่งไทย หิ้วปิ่นโตเข้าวัด ทำบุญ เกื้อกูล พระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม ในวันธรรมสวนะหรือวันพระ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 เวลา 7:30 น.ที่วัดภิญโญสโมสร ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ร่วมกับจังหวัดลพบุรี และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี จัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม ในวันธรรมสวนะหรือวันพระ โดยมีร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางภักจิลาแป้นแก้ว รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี ได้ร่วมกันนุ่งโจง แต่งไทย หิ้วปิ่นโต อาหารคาวหวาน และงดการใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟม เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม มาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งสวดมนต์ฟังธรรม จากนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นพยุงจำนวน2ต้น โดยมีพระครูสมุจักกฤษเจ้าอาวาสวัดภิญโญสโมสรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่าการร่วมทำบุญในวันพระวันนี้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี ความร่วมมือกันของพี่น้องชาวตำบลท่าวุ้งที่มีประเพณีที่ดีงาม นอกจากนี้ยังได้กล่าวเชิญชวนให้ทุกคนได้ร่วมงานบุญต่างๆ แสดงอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยมาร่วมทำบุญ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวกรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้